สวัสดี วันนี้อยู่ในช่วงออกัสอลิน วันนี้อยู่ในตอนวันสุนทรภู่ของออกัสอลิน และนี่คือน้องเราตอนงอแงไม่ยอมตื่น
เลือดหมู
และนี่คือเรา
เลือดสดหรือเลือดก็
ตอนแต่งหน้า
อ่ะมาเม้มเม้มเม้มอย่างเงี้ย
จะไปเดิน
เออไหนดูสิ
ประกวด
พอแล้วพอแล้วพอแล้วทาทำปากปกติ หล่อเว้ยเฮ้ย ไหนแม่ดูสิ โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
และนี่น้องเราตื่นแล้วก็มาอาบน้ำแล้วก็แต่งตัว และนี่น้องเราตอนแต่งหน้า น้องเรา กลัวเครื่องแต่งหน้า เพราะว่าคิดว่ามันเจ็บ แต่ที่จริงมันไม่เจ็บเลย และนี่คือเราตอนยืนคู่กับน้อง และนี่คือน้องเราตอนจะเดินประกวด คู่แรกถัดไปถึงคู่ของน้องเราแล้ว เย้ และนี่น้องเราไปบนเวทีแล้ว น้องเรากำลังโพสท่ายืนอยู่นิ่งๆ เพราะจะมีคุณครูมาถ่ายรูป และนี่ตาเราแล้ว ใกล้ถึงตาเราแล้วที่เราจะไปเดินประกวด
นางเงือก
และนี่กลุ่มเราตอนที่จะ มาแนะนำตัว
ชื่อแปรครับ เป็นยักษ์ครับ ชื่อออกัสครับ เป็นพระอภัยมณีครับ
นะคะมีพระเป็นเอาเดียวนะ ใครจะพูดก่อน นางอยากพูดก่อนเชิญค่ะ ไม่เองค่ะ
พี่อภัยมณีทำไมถึงไม่รักข้า ก็เจ้าไม่ใช่คนไง เห็นยังรักนางเงือกได้เลย นางเงือกก็ไม่ใช่คน ความรักไม่ใช่ใครก็ได้ ก็แม่ข้าสวย
แม่สวยจริงหรือเปล่า สวยสู้ข้าได้ไหม
เสร็จแล้ว เราก็จะลงมาจากเวที
ได้ไหมคะ สวยสู้ข้าได้ไหม เอาแค่เจ้าสวยสู้ข้าไม่ได้ โอเค you ready เชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้กับปสามเลยค่ะ หมดแล้วใช่ไหมคะ อ่า หมดแล้วเชิญค่ะ แม่เจ้าก็สวยสู้ข้าไม่ได้หรอก
คลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แหละ แต่อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย